สวัสดีครับ ผมวิวัฒน์สุตานันท์ คลิปนี้เราจะนำเสนอตัว Product ที่เรียกว่า Mechatronic Wrench หรือ MWR ถามว่าตัว MWR เนี่ยเราต่างจาก Click Wrench ทั่วไปยังไงนะครับ ตัว MWR เนี่ย เราจะมีส่วนที่เป็น Electric Module ซึ่งจะประกอบไปด้วย Gyroscope และก็ตัว Transducer ทำให้เราสามารถอ่านและเก็บค่า torque ได้ และด้วยตัวแพลตฟอร์มล่าสุดของ Power Focus 6000 ที่เรียกว่า Flexible Offering บวกกับตัว MWR Kit ตัวนี้ทำให้เราสามารถเชื่อมต่อตัว Mechatronic Wrench เข้ากับตัว Power Focus 6000 ได้ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถใช้ฟังก์ชันต่างๆของ Power Focus 6000 ได้ครับผม ซึ่งตัวคลิปเนี่ยผมจะสาธิตโดยการผมตั้งโปรแกรมตัว ที่จะใช้งานกับตัว Mechatronic Wrench นี้ไว้แล้ว และเราจะ เริ่มการทำงานโดยใช้บาร์โค้ดในการสั่งงาน ซึ่งตัวนี้ผมเซตบาร์โค้ด1กับบาร์โค้ด2ไว้นะครับผม จะเห็นว่าถ้าเรายิงบาร์โค้ด1ตัว controller ก็จะสั่งให้ ตัว tool เนี่ยขันทั้งหมด 3 ครั้ง หรือถ้าเรายิงบาร์โค้ด2ก็คือจะสั่งให้ขันทั้งหมด 2 ครั้งนะครับผม เรามาเริ่มกันที่ เราลองขันกันดูเลยดีกว่า พอขันแล้วเนี่ยมันก็จะส่งค่าโอเคเข้าไป ซึ่งดูจากหน้าจอเนี่ยก็จะโชว์ว่า 10 นิวตัน 10.74 นิวตันอยู่ที่ 20 องศา ครับผม อันนี้อีกรอบหนึ่งก็คือ job done ละ งั้นเนี่ย เราลองยิงต่อไปเลยอยู่ที่ บาร์โค้ดตัวที่ 1 ก็คือจะสั่งให้ขันทั้งหมด 3 ครั้งใช่ไหมครับ เรามาลองดูว่าเราสามารถจะดูอะไร จากค่าตรงนี้ได้บ้างนะครับผม จะเห็นว่า ในข้อมูลการขันเนี่ยมันจะโชว์ค่า click torque อยู่ที่ 10.08 นิวตัน ซึ่งองศาในการขันเนี่ยก็จะอยู่ที่ 19 องศา แล้วก็มันจะโชว์ peak torque ด้วยก็คือ torque สุดท้าย เพราะว่าหลังจากคลิกแล้วเนี่ยผมยังหมุนต่อไปอีก 0.6 องศาทำให้ค่า Final Torque หรือ Peak Torque เนี่ยจะอยู่ที่ 10.62 นิวตัน ซึ่งถ้าเป็นตัว click wrench ธรรมดาเนี่ยเราจะไม่สามารถทราบค่า Peak Torque ได้เลย เพราะว่าเราจะรู้แค่ว่าคลิกที่เท่าไหร่ ถ้าเกิดเรายังหมุนเพิ่มต่อไปอีกเนี่ย ค่าสุดท้ายเป็นยังไงเราก็จะตอบไม่ได้ ตัวนี้ ผมจะโชว์ค่าที่มัน NG ให้ดูนะครับ ก็คือจะเห็นว่าค่าคลิกเนี่ยอยู่ที่ 9.98 นิวตัน แต่หลังจากคลิกแล้วเนี่ยผมยังหมุนเพิ่มต่อไปอีกประมาณ 10.4 องศา ทำให้ค่า peak torque เนี่ย จะอยู่ที่ 19.9 ซึ่ง NG ไปแล้ว ถ้าเป็นตัว click wrench ธรรมดาเนี่ยเราจะไม่สามารถเช็คค่าตรงนี้ได้เลยครับผม งั้นเรามาขันให้มันโอเคกันดีกว่า ครับผม นี่ครับ คือผมขันตัวเดิม มันจะสามารถ detect ตัว reheat ได้ ก็คือมันจะไม่ส่งค่าโอเคไปถึงแม้ว่าค่า torque จะโอเค แต่มันเป็นการ reheat เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องขันให้ถูกตัว นี่ครับผม สุดท้าย job ถึงจะ complete เรียบร้อยครับผม นี่ก็คือตัว Mechatronic Wrench หรือ MWR ขอบคุณครับ